คน
ในรอบบ้าน
ในรอบบ้าน
ในเรือนบ้าน
ในเรือนบ้าน
ให้มีคลังสมบัติ
เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา อาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง ร่วมอนุโมทนางานบุญขึ้นบ้านใหม่ คุณอชิรวัตร รัตนจามร ที่ปรึกษามูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ และครอบครัว โดยกราบอาราธนาพระอาจารย์เปิ้ลวัดเลียบราษฎร์บำรุง เขตบางซื่อ เจริญพระพุทธมนต์พร้อมรับบิณฑบาตภัตตาหารเพลเพื่อเป็นสิริมงคล
มะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากาสูงนะครับผมสาธุ
และพระอาจารย์เปิ้ลยังได้เมตตา เจิมจานพระคาถา ยันธรณีเปิดทรัพย์ เปิดประตูโชคประตูลาภ ประสิทธิ์ประสาทพรมงคลพระคาถาบาลี ให้บ้านเรือนอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับบ้านพี่ชายนะครับ ได้มีโอกาสมาทำบุญเลี้ยงพระเพล ทีนี้เวลาเราทำบุญเลี้ยงพระเพลเนี่ยก็จะมีนิมนต์พระมานะครับ แล้วก็เครื่องต่างๆมากมายเลยที่เตรียมสำหรับจัดงานให้พระนั่งไม่ว่าอาสนะหรืออะไร แต่วันนี้เราอยู่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ สวัสดีอาจารย์กิตชัยครับ
ครับผม
ครับผมอาจารย์อยากจะถามอาจารย์ว่าวันนี้มีเกี่ยวกับเรื่องเครื่องอัฐบริขารต่างๆ มากมายเพื่อที่จะเลี้ยงพระเพล
ครับ
ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างและสำคัญอย่างไร ที่มีอานิสงส์มากในการจัดความงดงามขนาดนี้
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเครื่องไทยธรรม
ครับ
นะครับเครื่องไทยธรรมไทยทานที่จะถวาย
ครับ
เลี้ยงไว้ต้อนรับพระภิกษุนะครับไว้รับรองพระเถระที่เราได้กราบนิมนต์อาราธนามานะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ อ๋อครับ
แล้วก็มีส่วนของชุดโต๊ะหมู่บูชานะครับที่ว่าเป็น
ครับ
เครื่องประธานสำหรับสงฆ์นะครับ แล้วก็ เราจัดรับรองด้วยการมีเครื่องอาสนะไว้สำหรับ
เครื่องอาสนะนี่ก็คือที่นั่งการเตรียมความพร้อมใช่ไหมครับโอ
รองรับที่นั่ง ใช่ครับก็เตรียม้ความพร้อมว่าท่าน
ครับ
ได้นิมนต์มาแล้วนะครับท่าน
อืม
เมื่อเห็นแล้วท่านจะรู้ว่าท่านจะได้นั่งตรงไหน นะครับเป็นที่รับรอง
ครับ คุณผู้ชมครับก็อันนี้คือหนึ่งความรู้ดีๆนะครับจากการที่ มีการจัดเครื่องอาสนะหรือว่าเครื่องอัฐบริขารในการถวายต่างๆวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์กิจชัยมากเลยนะครับครับครับผมครับ
ครับ ครับ ครับ
คน
ในรอบบ้าน
ในรอบบ้าน
ในเรือนบ้าน
ในเรือนบ้าน
ให้มีคลังสมบัติ
ให้มีคลังสมบัติ
ให้มีคลังแสง
ให้มีคลังแสง
ฉับพลันรังสี
ฉับพลันรังสี
รัศมีเรืองรอง
รัศมีเรืองรอง
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อยู่เรื่องเย็นเป็นสุข
ณ การนี้
ในการนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอโปรยเป็นสิริมงคล
ขอโปรยเป็นสิริมงคลสาธุ
กดติดตามข่าวสารดีๆ เพียงพิมพ์คำว่า นิตยสารศิลปินดาราสายบุญ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 มหากุศลบุญบารมี